สังคายนา Grammar ตอนที่ 14 แล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกลับมาสู่ EP ที่ 14 แล้วนะคะ หลังจากที่ EP ที่แล้ว พี่เบิร์ดแนะนำ noun clause เราไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดจะพามาดูประโยครองอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็top hit ติดชาร์ตมากออกข้อสอบบ่อยมาก ตัวนั้นก็คือ Adjective clause ค่ะ เย่นะคะ Adjective clause เนี่ยนะคะ โครงสร้างของนางเขียนตามพี่เลย โครงสร้างก็คือ who which that นะ แล้วก็ตามด้วย subject บวก verb นะคะ ตัวนี้เนาะ ดอกจันนิดนึงห้ามเลยนะ ห้ามใช้ what นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าใช้ what มันจะไปซ้ำกับ noun clause เด้อนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้าง who which that subject บวก verb เนี่ย เขาเอาวางหลังคำนามเท่านั้นนะจ๊ะ เขาเอาวางหลังคำนามเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวอย่างประโยคมีอะไรบ้างอ่ะ เปิดชีตมาที่หน้า 59 ค่ะนะคะ ตรงที่เบิร์ดไฮไลท์ทั้งหมดนั่นก็คือตัวอย่างทั้งหมดเลยค่ะนะคะ จะสังเกตว่า adjective clause เนี่ยนะคะ เขาจะวางหลังคำนามข้างหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนามข้างหน้าพี่เบิร์ดจะขอใช้ไฮไลท์สีเขียวค่ะ เห็นปะตรงเนี้ยนะคะก็จะเป็นคำนามทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นคำนาม adjective clause เขาก็จะวางหลังคำนาม แต่ประเด็นข้อสอบเนี่ยเขาชอบให้เรานะคะ เติมอันเนี้ยนะคะลงไปนะคะเนี่ยดูข้อสอบเนี่ยเราต้องเติมนะทีนี้ปุ๊บการใช้งานเนี่ยเราจะเติมยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ เวลาเราเจอ who whom whose เนี่ยคำนามข้างหน้าจะต้องเป็นคนเนาะนะคะเนี่ย the man the boy อย่างนี้เป็นคน ถ้าเป็น when ข้างหน้าก็จะเป็นไม่วันก็เวลาค่ะนะคะไม่เป็นวันก็เวลาเนี่ย the day อย่างเงี้ยนะคะถ้า where ก็คือข้างหน้าก็จะเป็นแบบสถานที่เนาะสถานที่นะคะเนี่ย the house นะ which กับ of which ก็จะเป็นสัตว์นะคะไม่ก็สิ่งของเนี่ย the book the tree นะคะแต่ถ้า that เนาะถ้าไม่รู้จะเติมอะไรแล้วเนี่ยก็ใช้ that นะคะ that เนี่ยใช้ได้เลยทุกกรณีนะคะ และก็ในกรณีที่สิ่งนั้นนะสิ่งนั้นนะคะ จับไม่ได้ จับต้องไม่ได้ เช่นคำว่า love อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ that ได้นั่นเอง ทีนี้ปุ๊บเนี่ยการที่เราจะเติมลงไปในข้อสอบเนี่ย มันจะต้องเติมยังไงล่ะคะพี่เบิร์ตเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ เราอ่ะก็ต้องแบ่งออกเป็น2พวกเลยก็คือแบ่งออกเป็นคนแล้วก็ไม่ใช่คนนะ ส่วนใหญ่ข้อสอบชอบออก 5คำมีอะไรบ้างคะ5คำที่ข้อสอบชอบออก มันจะเป็น choice ไงถูกต้องปะมันก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ who นะคะคำว่า whom คำว่า whose คำว่า which แล้วก็คำว่า of which 5 ตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยนะ 5 ตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยนะคะ ทีนี้ปุ๊บก่อนทำข้อสอบปุ๊บเนี่ย อย่าลืมว่ามันเป็น adjective clause ใช่ปะมันก็ต้องตามหลักคำนามจริงปะเราก็ต้องมาแยกกันนะคะเนี่ยคำที่เบิร์ดไฮไลท์ตรงนี้ก็คือคำนามเนาะที่เบิร์ดจะไฮไลท์ไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะได้แบบว่า อ๋อ ดูว่ามันเป็นคนหรือไม่ใช่คน เอา10ข้อแรกก่อนคำว่า the man เป็นคนไหม เป็น teacher อะคนเห็นปะ skirt ไม่ใช่คน the book ไม่ใช่คน pupil คือนักเรียน คน the man คน flower ไม่ใช่คน deck ไม่ใช่คน house ไม่ใช่คน meat ไม่ใช่คน รู้ตรงนี้เพราะอะไรรู้ปะนะคะ เพราะว่าค่าตรงไหนเป็นคนนะคะ เราจะใช้ตรงสีแดง อ่ะ เราจะได้ไม่พลาด เห็นปะนะ ถ้าไหนเป็นคนใช้สีแดง แต่ถ้าตรงไหนไม่ใช่คน อย่างนี้ พี่เบิร์ตจะใช้สีน้ำเงินเนาะ เราก็จะเติมแค่ 2 ตัวนี้เข้าไปในข้อสอบ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เริ่มค่ะ ข้อ 1 ก่อนเนาะ เจอคำว่า the man the man เป็นคนเนี่ยใช้ who whom หรือ whose ดี เพราะมันคือสีแดงจริงปะเนาะ ข้อนี้ใช้คำว่า who ไปเลยค่ะนะคะ who who สามารถรับด้วย verb ได้เลย ถ้าเราเจอ who อย่างเงี้ยรับด้วย verb ได้เลยนะคะ is greedy เวลาแปลก็แปลว่าที่ ฉันไม่ชอบผู้ชายที่โลภมากนะ greedy แปลว่าโลภ ต่อมาข้อ 2 ค่ะนะคะ he is a teacher we love ใช้ who whom whose ดี ข้อนี้พี่เบิร์ดใช้คำว่า whom เพราะว่าหลักการใช้ whom จะตามด้วย subject บวก verb ได้เลยแบบนี้นะลูกนะคะ เจอ whom เนี่ยตามด้วย subject บวก verb นะคะ แต่ความจริงแล้วถ้าเอาตามหลักวิชาการเขาบอกว่านามข้างหน้านะคะ เป็นนะคะกรรมของกริยาตัวหลัง เนี่ยนามข้างหน้าเป็นกรรมของกริยาตัวหลัง ความจริงมันมาจากคำว่า we love the teacher แบบเนี้ย นามตัวหน้าเป็นกรรมของกริยาตัวหลัง แต่มันอยู่เยอะไปก็จำไปเลยว่าถ้าเจอ whom ก็ subject บวก verb เขียนนะ ต่อมาข้อ 3 ไม่ใช่คน skirt เนี่ยนะคะ ข้อนี้ใช้ which ค่ะ ก็จะแปลว่ากระโปรงที่คุณกำลังสวมใส่อ่ะน่ารักนะ ข้อ 4 นะคะ ข้อนี้ใช้ of which ประเด็นอยู่ตรงนี้ลูกนะคะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะทำไมข้อ 4 ข้อ 3 ใช้ which แล้วข้อ 4 ใช้ of which ล่ะคะพี่เบิร์ดการใช้ of which เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนดูตามพี่นะ ถ้าเราจะใช้ of which ได้เนี่ยนะคะคำนามข้างหน้าฟังดีๆนะ จะเป็นเจ้าของค่ะ ของของข้างหลัง จะเป็นเจ้าของค่ะของของข้างหลังฟังดีๆนะ การใช้ of which คำนามข้างหน้าจะเป็นเจ้าของของของข้างหลังนะคะ ก็แสดงว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นเจ้าของปกของมันเอง จะต่างจากข้อ 3 กระโปรงไม่ได้เป็นเจ้าของคุณถูกต้องไหมนะทีนี้ปุ๊บเนี่ยนอกจากการใช้ฟอร์มนี้นะคะ of which เนาะ whose ก็สามารถใช้ได้ลูกนะคะ whose นะคะคำนามข้างหน้าเป็นเจ้าของของข้างหลังเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ใช้คำว่า whose ข้อ 5 ก็ whose เหมือนกัน เนี่ยก็คือเด็กคนนี้นะคะ นักเรียนคนนี้เป็นเจ้าของพ่อของเขา เวลาไปก็แปลว่า นั่นก็คือเด็กนักเรียนที่พ่อของเขาเสียเมื่อวานนี้ อ่ะดูการใช้งานดีๆ นะ5ข้อ คราวนี้ปุ๊บเนี่ยข้อ 6 ถึงข้อ 15 นะคะนะเรามาทำพร้อมกันถึงข้อ 10ละกัน เดี๋ยวข้อ 11 ถึงข้อ 15เบิร์ดเฉลยนะข้อ 6 ค่ะนะคะ ข้อนี้ใช้อะไร ข้อนี้ใช้ whose ไงผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของรถยนต์ เห็นปะการใช้งานนะคะคำนามข้างหน้าเป็นเจ้าของของข้างหลัง ข้อ 7 ค่ะ นะใช้อะไรคะ ใช้ which ค่ะนะคะ เพราะว่าต้นดอกไม้เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของคุณก็เลยใช้ which เนาะ ข้อ 8 ค่ะนะคะ ข้อนี้ใช้ of which ค่ะ เพราะโต๊ะตัวนี้เป็นเจ้าของนะขาโต๊ะของมัน เห็นไหมข้อ 9 ข้อนี้นะคะ หลายคนอาจจะตอบ where เนาะแต่ข้อนี้พี่เบิร์ดใช้ which ค่ะ มันมีความคิดเฉพาะ มันจะมีกฎเนาะ ถ้าข้างหลังมีคำว่า in เป็น prepo อย่างเงี้ย จาก where เปลี่ยนเป็น which อันนี้ใช้ which ไปเลย นะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ข้อ 10 นะคะ ข้อนี้นะคะ ใช้อะไรคะ ใช้ which ค่ะ แบบนี้ <coughs> อ่ะ คราวนี้ข้อ 11 ถึงข้อ 15 ลองเติม 5 คำนี้นะลูก who whom whose which แล้วก็ of which ค่ะ ลงไปเลยค่ะนะคะ อ่ะ กดพอแล้วลองทำ โอเค เรามาเฉลยกันนะคะ ข้อ 11 ที่เบิร์ดใช้คำว่า who นะคะ ข้อ 12 นะคะ ใช้อะไร ใช้ which นะลูกนะคะ ข้อ 13 ใช้ whom นะคะนะ I want to see the person เห็นปะใช้ whom subject บวก verb แบบนี้ ข้อ 14 นะคะ ใช้ which ค่ะนะไม่ใช่ of which นะ เพราะว่าภาพยนตร์ไม่ได้เป็นเจ้าของพวกเรานะคะ แล้วก็ข้อ 15 นะคะ ข้อนี้ใช้ whose เลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย adjective clause อย่างแรกที่ข้อสอบชอบออกก็คือให้เราเติมนี่แหละ who which that พวกนี้นะคะ ลงไปนะ ก็ดูว่าเป็นคนหรือไม่ใช่คนแค่นี้เองนะคะ ทีนี้ปุ๊บ ถ้าข้อสอบเขาจะออกยากขึ้นเนี่ย เขาจะออกยังไงนะคะม.ปลายนะ เราจะมาเจอกันนะคะ ที่หน้านี่เลยนะคะ62 มา 62 ค่ะทุกคนมาค่ะ ข้อสอบออกอยู่ 5 ข้อ นะคะ ข้อสอบออกอยู่ 5 ข้อ ทีนี้ปุ๊บทุกคนต้องตั้งใจนะ พี่เบิร์ตจะต้องนะคะ ทำให้หนูเห็นก่อน โครงสร้างของ adjective clause คือ who which that ทุกคนดูตามพี่นะ แล้วตามด้วย subject นะคะ บวก verb นะ บวก verb ทีนี้ปุ๊บพี่เบิร์ดอะนะคะ จะเอามันเป็นส่วนขยายถูกต้องปะเราเรียนกันมาเป็นส่วนขยาย หน้าวงเล็บคือ ประธานถูกต้องไหมคะ หน้าวงเล็บคือประธานนะคะ หลังวงเล็บคืออะไรคะกริยา หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือกริยา พี่เบิร์ดจะเขียนประธานเนาะ มันจะมี S1 กับ S2 นะคะ มันจะมี 2 ตัวไม่เหมือนกันตรงนี้ อ่ะ คราวนี้ปุ๊บ เรามาดูค่ะว่าข้อสอบจะออกยังไง เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ ข้อ 1 เขียนตามพี่เลยค่ะ เขียนว่านะคะ นะ หลัง นะคะ who Which that นะคะหลัง who which that นะคะขาด s ขาด v ค่ะ นะก็คือข้อ 1 จะเป็นแบบนี้อ่ะพี่เบิร์ดเขียนให้นะคะปึ๊บนี่คือข้อ 1 ที่ข้อสอบชอบออกเลย หลัง who which that ขาด s ขาด v ขาดยังไง ขาดทีละตัว นี่เราเจอคำว่า which ค่ะลูก เห็นคำว่า which ไหมคะ มองซ้ายมองขวาเราเจอคำว่า his name นี่คือ subject ทุกคนดูตามพี่นะ มีชีวิตไหม ไม่มีจริงป่ะ เพราะฉะนั้นจะมารู้จักได้ป่ะ had known ได้ป่ะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ถ้าจะเติมก็ต้องแก้เป็น <coughs> which ค่ะทุกคนนะคะ เติมเข้าไปนะคะ แก้เป็น which I had known ค่ะ before escape me ทำให้ฉันหนี ชื่อของเขาเนี่ยทำให้ฉันหนี หลัง which ต้องเติม I เข้าไปด้วย เห็นปะนะ เติม I เข้าไปนะคะ หรืออีกข้อหนึ่งนี่เห็นป่ะ which broken พี่เบิร์ดสอนไปแล้ว หลัง who which that อันนี้ก็เป็นกฎอยู่แล้วเนาะนะคะ หลัง who which that เนาะ who which that นะคะ บวกนะ adjective นะคะ verb 3 หรือ verb ing ไม่ได้ ห้าม ห้าม ห้ามทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย which broken ผิด มันก็ต้องเป็น which ตรงนี้นะคะ เติมเข้าไป ใช้สีเขียวนะ ต้องเติมคำว่า was เข้าไปค่ะ which was broken นะ เป็น verb ช่องที่ 2 เนี่ย หลัง conjunction ขาด s ขาด v แบบนี้ค่ะ ข้อ 1 ทันนะ นี่คือสิ่งที่ข้อสอบชอบออกอย่างที่ 1 นะคะ ข้อ 2 ออกอะไรนะคะ ข้อ 2 ก็คือ ประธานซ้ำซ้อนค่ะ ประธานนะคะ ซ้ำ ซ้อน ประธานซ้ำซ้อนเนี่ยจะมองยากนิดหนึ่งทุกคนคะอ่ะดูตรงนี้ค่ะ S1 อยู่นี่เห็นนะ S1 นะคะ นี่คือ S1 เนาะนะคะ นะ เดี๋ยว S1 ดีๆก่อน อันนี้คือ S2 ใช่ปะ ปึ๊บนะคะแบบนี้นะ จำว่าซ้ำกันนะคะ ถ้านางซ้ำกัน ต้องตัด S1 จำนะ นะโอ้ยซ้ำกันตัด S2 โทษ ซ้ำกันนะคะ ตัด S2 ซ้ำกันตัด S2 ไม่ ซ้ำกันนะคะ เราต้องตัด who which แล้วก็ that อันนี้สำคัญมากข้อนี้เป็นการลดรูป ซ้ำกันตัด S2 อ้าวซ้ำกันตัด S2 ไม่ซ้ำกันตัด who which that ไม่ซ้ำกันตัด who which that มองแบบนี้ลูก เจอคำว่า who ลูก แล้วเจอคำว่า waitress นะคะ แล้วคำว่า she อันนี้คือ S1 อันนี้คือ S2 คำถามคือซ้ำกันไหม waitress กับ she ซ้ำมันคือตัวเดียวกันเขาใช้สรรพนามใช่ปะข้อนี้เราก็ตัด she ทิ้งไปเลยค่ะ แบบเนี้ย ซ้ำกันตัด S2 ซ้ำกันตัด S2 ไม่ซ้ำกันตัด who which that ไม่ซ้ำกันตัด who which that นั่นเองนะข้อ 2 จะออกแบบนี้นะคะ คราวนี้มาที่ข้อ 3 นะ ข้อ 3 ออกยังไงนะคะ ข้อ 3 ก็คือนะคะ who Which that หายไปนะคะหายไปเลยนะข้อ 3 หายไปเลยนะคะนี่เดี๋ยวเบิร์ดเขียนไว้ก่อน อันนี้คือข้อ 2 ออกอย่างเมื่อกี้เนาะอันที่ 3ดูทุกคนนะคะดูตามพี่เนาะ อันนี้แบบที่ 3 นะคะ who which that หายไป หายไปนี่จะซวยมากเลยนะทำไมคะพี่ เพราะว่ามันจะทำให้มี verb 2 ตัวจริงปะในประโยคนึงมี verb 2 ตัวได้ไหมนะคะตอบพี่ไม่ได้ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูพร้อมกันมี verb 2 ตัวก็คือผิดละ อ่ะเรามาดูข้อ 3 ตรงนี้ค่ะ ตึ้งนะคะ มานี่นะคะ มี verb ค่ะคำว่า was เห็นปะตัวที่ 1 อันนี้ก็ verb อีกตัวหนึ่งตัวที่ 2 เฮ้ย มันมี verb 2 ตัวไม่ได้อะเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเปิดปิดวงเล็บ หน้าวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาใช่ปะก็ต้องเติมคำว่าอะไรหลัง book เติมคำว่า which เข้าไปค่ะ which was ค่ะ เนี่ย which เนาะ which was เข้าไป เติมคำว่า which เข้าไป พี่เขียนดีๆก่อน นะแล้วก็เติมคำว่า which เข้าไปนะคะ เติมเข้าไปเลย which ค่ะนะคะ แบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 4 คืออะไรคะ ข้อ 4 ออกแบบนี้ค่ะ verb แท้ค่ะ หายไป การที่ verb แท้หายไปคือประโยคมันจะยาวมากอะลูกนะคะพอประโยคมันยาวปุ๊บ verb แท้หายไปจะเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ตัวนี้หายไปนะ ดูข้างบนนะคะ ตรงนี้นะ เห็นโฟกัสนะ ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 4 ค่ะ verb แท้จะหายไป เพราะว่าประโยคมันยาวเขากลัวว่าเราแบบมองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเปิดปิดวงเล็บปุ๊บเนี่ย หน้าวงเล็บคือประธาน หลังวงเล็บคือประธานหลังวงเล็บคือกริยาจริงป่ะ ข้อนี้ขาด verb ก็อาจจะต้องเติมคำว่าอาจจะต้องเติม verb นะคะ came to life อย่างนี้ again ก็ได้ เติมเข้าไป แล้วแต่เรานะ came to life again ก็เติม verb เข้าไป ข้อ 4 verb แท้หายไป และก็ข้อ 5 ค่ะนะคะ นี่ไง ข้อนี้ก็ต้องดอกจันเหมือนกันนะคะ ก็คือ นะ ใช้แทนคำนามผิด นะข้อนี้ค่ะนะคะ ใช้แทน คำนามผิด ยังไงคะพี่นะคะ เนี่ย the girl หนูใช้ which ได้ปะล่ะ หนูใช้ which กับคำว่า the girl ได้ปะไม่ได้ถูกต้องปะหนูก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะลูก หนูก็ต้องเปลี่ยนเป็น who ไงรับ the girl แบบเนี้ยถูกต้องปะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 กับข้อ 5 ออกเยอะ สรุปแล้วนะ นี่อ่ะข้อ 5 เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะข้อ 5ปึ๊บปึ๊บอ่ะข้อ 5 แบบนี้ นะคะ สิ่งที่ข้อสอบชอบออกใน adjective clause ออก 5 ข้อ 1 ก็คือหลัง who which that ขาด s ขาด v ข้อ 2 ประธานซ้ำซ้อน ข้อ 3 who which that ทำไมหายไป ข้อ 4 verb แท้หายไป แล้วก็ 5 ก็คือใช้แทนคำนามผิดแบบนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้ปุ๊บเรามาดูข้อสอบพร้อมกันเนาะ พี่เบิร์ดพาทำประมาณ 2-3 ข้อแล้วเราลองทำเองนะคะ เริ่มต้นที่ข้อ 1 ก่อน เจอข้อสอบประเภทเนี้ย พี่อยากให้เราหา subject กับ verb ให้เจอ การทำข้อสอบนะ building เป็น subject แน่นอน verb คือคำว่าอะไร สังเกต building เติม s ด้วย ประธานพหูพจน์ คู่กับ verb พหูจริงป่ะ เปิดปิดวงเล็บ Verb คือคำว่า last ค่ะ มี verb แล้วค่ะ แสดงว่า อ๋อ ข้างหน้านี้ค่ะ เป็นส่วนขยาย ข้างหน้านี้เป็นส่วนขยายจริงป่ะพี่เบิร์ตตัด choice เลย D dog ตอบไม่ได้ถูกต้องไหมนะคะนะ which เฉยๆก็ไม่ได้ เพราะว่าหลัง which เนี่ยต้องมี verb นะ oblique เลย oblique เลยไม่ได้ ก็เหลือ B กับ C cat ตอบ B หรือ C cat นะคะคำตอบนะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อ C cat ค่ะ building เป็น S1 day เป็น S2 ซ้ำกันตัด S2 ค่ะ แบบเนี้ยนะคะ ได้นะ ต่อมาข้อ2คอนเซปต์เดียวกันหา subject กับ verb เปลี่ยนสีก่อนจะได้เห็นชัดๆ the team the team team เป็น subject arrive เป็น verb ค่ะนะคะ เพราะนั้นถ้าเปิดปิดวงเล็บปุ๊บเนี่ย ตรงนี้คือส่วนขยายถูกต้องปะนะ ทุกคนสังเกตนิดนึง อันนี้คือ verb เติม ing verb ing ถ้า verb ing ปุ๊บ ข้างหน้าควรเป็น verb to be หรือเป็น verb to have ตอบพี่ก่อน verb to be จริงป่ะ เพราะฉะนั้นตัดข้อ b boy ทิ้ง ไม่ใช่แน่นอนนะคะ ตัดข้อ c cat ทิ้ง ไม่ใช่ เราจะเก็บ verb to be ไป2ข้อ เห็นไหมป่ะ who been กับ we had been เหลือ A กับ D dog ตอบข้อไหนดีลูก แน่นอนตอบข้อ D dog ข้อ A ตอบได้ไหม เรียนไปแล้ว ไม่ได้ who which that บวก verb ช่องที่ 3 ไม่มีตัด choice ค่ะ ข้อนี้นะเขาละคำว่า that ค่ะ ซ้ำกันตัด s2 ไม่ซ้ำกันตัด who which that ทุกคนคะ ทีมเป็น s1 we เป็น s2 ไม่ซ้ำกันคำว่า that หายไปเลยไม่ปรากฏค่ะ โอ้โห แบบนี้นั่นเอง เห็นไหมนะคะ ต่อมาข้อ 3 เจอคำว่า the mouse เห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวเป็นสีปากกานิดนึงนะคะ นี่ the mouse นะ subject นะคะ อันนี้น่าเป็น subject หนูนะคะ หนู หนูไม่ใช่คนนะตัด whom เห็นปะเนี่ย ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติมอะไรคะ เติม s ด้วยเนาะ เพราะนั้นตัดข้อนี้ทิ้งนะคะ ตอบข้อ c cat ตอบข้อ c cat c cat แรกนะ นะคะ แบบเนี้ยนี่ต้องเป็น d dog นะความจริงนะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 ทุกคนลูกข้อ 4 นะ ถึงข้อ 10 นะคะ เราลองทำดูซิว่าถ้าจะในข้อสอบเนี่ย เราจะตอบได้ไหม บอกเลยว่าหน้า 63 เนี่ยนะคะ 9 วิชาสามัญก็ชอบออกนะ ไปปรากฏในข้อสอบ cloze test ต่างๆนะคะ นะ ออกได้แน่นอน อ่ะ เรามาดูข้อ 4 นะทำก่อนนะคะ ข้อ 4 ค่ะ มาเลยนะคะ ข้อ 4 ตอบอะไรดีนะคะ ข้อ 4 หาคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม อันนี้เป็น subject อันนี้เป็น subject นะคะ อ่ะ ปิดตรงนี้ อันนี้เป็น verb เฮ้ย เป็น verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ด้วย ตัด A ตัด D dog เหลือ B กับ C cat ตอบข้อ C cat ค่ะ เพราะว่า statistic อ่ะก็คือสถิติไม่มีชีวิตต้องใช้ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 verb be บวก verb 3 แบบเนี้ยนะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 5 คำว่า corporation corporation ก็คือแบบพวกห้างหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะความจริง corporation น่ะสังเกตน้องบอกว่า เอ้า มันไม่ใช่คนนี่ทำไมมันใช้ whose ล่ะพี่นะคะเขาถือว่าเป็นนิติบุคคลอ่ะกฎหมายนิดนึงเขาถือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะสามารถทำตามคนแบบทำเหมือนคนได้ เพราะฉะนั้นใช้ whose ได้ เป็นนิติบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าลืมเนาะหลัง whose เห็นปะนะคะข้างหน้าเป็นเจ้าของถูกต้องปะของของข้างหลังถูกต้องนะ การใช้ whose คำนามข้างหน้าเป็นเจ้าของของข้างหลังจริงปะสูตรเอาไปใช้เลยหลัง whose บวก verb เลยไม่ได้ อันนี้อีกหนึ่งสูตร ตัด choice visit นี่ตัด choice เหลือ A กับ B นิติบุคคลเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ หรือเป็นเจ้าของพวกเรา ตอบข้อ A ค่ะ เป็นเจ้าของโรงงานค่ะ plant นี่แปลว่าโรงงานนะลูก เป็นคำนามแปลว่าโรงงานนะ อันนี้จดเพิ่มไปนะคะ พี่ยังไม่แตกศัพท์ให้พวกเราหรอกเนาะ เพราะว่าเอาแค่ grammar ก่อนนะคะ ส่วนมปลายอ่ะม.6 อ่ะเราต้องท่องศัพท์นะคะยังไงเราต้องท่องศัพท์อยู่แล้ว เดี๋ยวเอา grammar ให้มันได้ก่อนแล้วค่อยไปคำศัพท์ ข้อ 6 เฉลยเลยนะคะ ข้อ 6 ตอบข้อไหน ตอบข้อ D dog ค่ะนะคะ ผลสอบเนี่ยเราต้องล้มเหลวนะคะ เราต้องล้มเหลวนะ ข้อ 6 ตอบข้อ D dog นะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะนะคะ ข้อ 7 ตอบอะไรนะคะ ข้อ 7 decision อยู่นี่นะคะ ไม่ใช่ who แน่นอนนะ propose ตัดเพราะว่ามี verb 2ที่ไม่ได้นะคะคำตอบก็คือข้อ B boy ค่ะ ต้องเป็นสิ่งที่แบบคณะกรรมการเสนอนะ D dog นะ decision มาเสนอเนี้ยผิดนะคะ ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 ดูดีๆนะคะ the author เป็น subject eagerly anticipate อันนี้เป็น verb ค่ะ the time นะคะ when her book สังเกต her book หนังสือ หนังสือนะคะ finish อันนี้เป็น verb ช่องที่ 3 ข้างหน้าต้องเป็น verb to be เนาะ ตัดข้อนี้ทิ้งนะคะ ตอบข้อ b boy ค่ะ หนังสือเสร็จเองไม่ได้ต้องถูกทำให้เสร็จ ข้อนี้ยากนิดนึงเป็นเรื่องของ passive voice ด้วย เดี๋ยวเราได้ไปเรียน passive voice กันในอนาคต หนังสือถูกทำให้เสร็จค่ะ นะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปข้อ 9 นะ ข้อ 9 ตอบอะไรดีนะคะ ข้อ 9 ข้อนี้ก็ดอกจันไว้พี่เบิร์ดชอบนะ นี่คือ subject เปิดปิดวงเล็บใช่ปะนะคะ นี่คือ verb ถูกต้องไหม among state ข้างหน้านี้ต้องหาขยายนิดนึง เจอ ing ข้างหน้าต้องเป็น verb to be จริงปะตัดข้อนี้ได้นะคะนะ เราเรียนเรื่อง who which that ตัดข้อ A ทิ้ง ก็เหลือ b boy กับ d dog improving เป็น adjective ขยาย adjective ต้องเป็น adverb ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly ตอบข้อ d dog ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ข้อ 10 เรียนเรื่องอะไรก็ตอบเรื่องนั้นแหละ ตอบข้อ C cat จ้านะคะ which surprise no one นะ ประมาณนี้นั่นเอง <sighs> นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะนะจบแล้วถึงหน้า 7ถึงหน้า 63 เหนื่อยไหมนะคะนะ adjective clause เนาะนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ไปทบทวนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนาะเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะได้เอาไปหมด 2 เรื่องแล้ว เราได้อะไรไปแล้วบ้างนะคะอ่ะสรุปเนาะประโยครองพี่เบิร์ดให้ noun clause ไปแล้ว ประธานกรรมตรงกรรมตรง ส่วนเติมเต็มวางหลัง prepo WH word subject บวก verb ห้ามใช้ verb to do adjective clause วางหลังคำนามโครงสร้างคือ who which that subject บวก verb ข้อสอบออก 5 ข้อเลยนะต้องไปทวนเนาะแล้วคราวหน้าค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง adverb clause กันนี่นะคะเรื่องนี้สำคัญมากเนาะนะคะ adverb clause โครงสร้างคืออะไรคะพี่เบิร์ดโครงสร้างของ adverb clause เอาไปก่อนเลยคือ conjunction ตามด้วย subject บวก verb ค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะเรียน adverb clause ได้ คราวหน้าพี่เบิร์ดจะพาหนูไปดู conjunction ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วค่อยกลับมาที่ adverb clause โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะ คอมเมนต์ลงมานะคะ แล้วพี่จะไปตอบให้เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ โชคดีทุกคน บ๊ายบาย